อากาศร้อนอยู่ไม่ไหวแต่ค่าไฟก็ต้อง save แบบนี้ต้องพัดลม HATARI พัดลมหน้ากว้าง 16 นิ้วพร้อมใบพัดใหญ่กระจายลมเย็นสะใจได้ถึง 3 ระดับทั่วถึงทุกพื้นที่ มีให้เลือกทั้งแบบตั้งโต๊ะและแบบสไลด์ที่ปรับความสูงได้ 5 ระดับ ปลอดภัยด้วยระบบอัตโนมัติแถมทนทานสุดๆ ด้วยมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงที่กล้ารับประกันถึง 3 ปี ผ่านการรับรองมาตรฐานระดับโลกพร้อมฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 หมดกังวลเรื่องค่าไฟ สวยดูดีมีสีให้เลือกเยอะสุดๆ จะแต่งบ้านแนวไหนก็ไม่หลุดธีม พัดลม HATARI 16 นิ้ว ปรับระดับความสูงได้หลายระดับ ปรับส่ายซ้ายขวาและหยุดส่ายได้ตามต้องการ มีระบบตัดไฟอัตโนมัติ thermal fuse ได้รับฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 จากกฟผ.รับประกันมอเตอร์ 3 ปี รุ่น T16M1 เพียง 788 บาท รุ่น S16M1 เพียง 898 บาท ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2565 ถึง 30 เมษายน 2565 โทรเลย 1284 กด 1 หรือช็อปออนไลน์ได้ง่ายๆ สแกนเลย